คณะนักศึกษาครูสมาธิทุกท่าน เมื่อเราพุทโธพุทโธจิตก็เป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะพุทโธ หลักการการทำสมาธิ ทำให้จิตเป็นหนึ่งจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็จะมีกำลังใจ เมื่อจิตมีกำลังใจ ก็เรียกว่าจิตมันมีพลัง พลังจิตพลังใจในการทำสมาธินี่ควรที่จะจุดประสงค์หลักก็คือทำจิตเนี่ยให้มีกำลัง ทำจิตใจเราให้มีกำลัง มีกำลังในการต่อสู้มีกำลังในการดำเนินชีวิตนี่คือเป็นหลักใหญ่เพราะฉะนั้นสัปปายะ มีสัปปายะก็คือสถานที่สัปปายะ ก็จะทำให้ เช่น เราอยู่ในที่ที่มัน เช่นอากาศดีนะครับอาหารดี มีป่าไม้ มีภูเขาอย่างเนี้ยแล้วก็มีแม่น้ำลำธารที่อากาศบริสุทธิ์ นะก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตเนี่ยหรือว่ามีกำลังใจที่ดี ในพื้นฐานของมนุษย์นี่ควรที่จะมีกำลังใจที่ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้มีบริษัทนะ ในที่ต่างประเทศเขาก็เริ่มลงทุน ในแอป ในเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิ เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิเพราะฉะนั้นการที่ทำสมาธิต่อไปเนี่ย ก็เริ่มจะมีการลงทุนเขาเรียกว่า อุตสาหกรรมทางจิตวิญญาณ วันนี้จะมี วิชั่นก็คือวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ของผู้นำก็คืออุตสาหกรรมทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้น คำศัพท์ในลักษณะนี้เนี่ย เราควรที่จะ ศึกษา ในความเปลี่ยนแปลงของโลกเรา ทั้งด้านอากาศ